แพลตฟอร์มการเรียนรู้ออนไลน์ทางการแพทย์แห่งอนาคตที่พัฒนาโดยคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกาศความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ในการก้าวเข้าสู่ปีที่ สาม อย่างสวยงาม พร้อมทะยานสู่ยอดวิวรวมกว่า สามจุดสาม ล้านครั้ง ในโอกาสพิเศษนี้ MDCUMedUMORE พร้อมเปิดตัวโมบายแอปพลิเคชันอย่างเป็นทางการ เพื่อยกระดับประสบการณ์การเรียนรู้ให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น ควบคู่ไปกับการประกาศวิสัยทัศน์สุดล้ำในการเคลื่อนไหวในการขับเคลื่อนแพลตฟอร์มด้วยเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ หรือ เอ ไอ มุ่งมั่นปฏิวัติวงการการแพทย์ทางการแพทย์ของประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน และสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงองค์ความรู้ทางการแพทย์สำหรับบุคลากรทุกคน ภายในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิเลิศภูริวัฒน์ อธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์นายแพทย์ชัชชัยสิทธิพันธ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศาสตราจารย์แพทย์หญิงนิศรีชาญณรงค์ รองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษ นายแพทย์สุรินทร์ อัศววิทูทิพย์ ผู้ช่วยคณบดีฝ่ายบริการวิชาการในนามผู้บริหารโครงการ MDCUMedUMORE เข้าร่วมงาน
ก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันนี้นะครับเรื่องความรู้ทางการแพทย์มันมีมากมายและมันเกิดขึ้นตลอดเวลาหน้าที่หลักคือทั้งบุคลากรทางการแพทย์และประชาชนเนี่ยต้องมีความรู้ซึ่งถูกต้องและอัปเดตและนำความรู้นั้นไปประยุกต์ใช้ในการดูแลตัวเองให้ดีนั้นการที่มีแหล่งข้อมูลที่เป็นแหล่งที่เชื่อถือได้เข้าถึงได้ตลอดเวลาก็เป็นสิ่งสำคัญมากในการให้ทุกคนสามารถจะ upskill ความรู้ความสามารถตัวเอง เพื่อจะพัฒนาการดูแลตัวเองได้ครับ
อ๋อค่ะ มันก็เป็น online learning platform นะคะ ซึ่งทำโดยคณะแพทย์จุฬากับโรงพยาบาลจุฬาเราก็จะมีเนื้อหาทางการแพทย์จำนวนมากนะคะ ที่เหมาะสำหรับทั้งคนทั่วไปประชาชนที่อยากจะรู้เนื้อหาทางการแพทย์นำไปใช้อย่างที่ท่านอาจารย์ฉันทายว่าว่าไปใช้ดูแลตัวเอง หาความรู้เพิ่มเติม ถ้าเป็นบุคลากรทางการแพทย์หรือแพทย์ก็สามารถเรียนรู้เรียนต่อ ทั้งในขณะที่เรียนอยู่ที่ในคณะแพทย์ของเรา หรือคณะแพทย์ที่อื่น ๆ แล้วก็สามารถเรียนรู้ต่อเนื่องเป็น lifelong learning ได้นั้นแพลตฟอร์มนี้ก็จะรวบรวมองค์ความรู้ทางการแพทย์ทั้งหมดอยู่ในนี้เหมาะสำหรับประชาชนบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็แพทย์แล้วก็ใครที่ได้ที่อยากจะเรียนรู้ต่อต่อเนื่องค่ะค่ะ
ครับต่อไปจากเดิมที่เราเป็น web-based นะครับ ทุกท่านดูได้ในในคอมพิวเตอร์นะครับ ต่อไปเราก็จะพัฒนามีแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งสามารถที่จะ support mobile phone ได้ทุกเครือข่ายนะครับ ภายในสิ้นเดือนนี้เนี่ยก็จะสามารถโหลดแอปของเราได้บน App Store Play Store ครับ
ก็มีความจำเป็นมากครับ เพราะว่าการเรียนรู้มีหลายรูปแบบ เอ ไอ หรือว่าความรู้ที่อยู่ออนไลน์ สามารถจะ provide ข้อมูลพื้นฐานได้ แต่ว่าแน่นอนนะครับการมาแลกเปลี่ยนกับอาจารย์ การมาดูมีประสบการณ์จริง การฝึกทักษะด้วยการมาดูผู้ป่วยจริง มีความสำคัญมากกับการเป็นแพทย์ ก็ทำให้เราสามารถใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้นครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เสริมซึ่งกันและกันทำให้การเรียนแพทย์ และก็บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสามารถจะพัฒนาและก็ ได้บุคลากรซึ่งสามารถจะเตรียมพร้อมรับกับอนาคตได้ดีขึ้นครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เพราะว่าแพลตฟอร์มนี้ผมต้องเน้นว่าตอนนี้ปัญหาของข้อมูลทางการแพทย์ที่ไม่เหมาะสมเนี่ยเป็นความปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญเลยของของประชาชนชาวไทยนะครับ แล้วก็ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีแหล่งข้อมูลที่เราเชื่อถือได้ มีความทันสมัย และก็ประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันได้ ก็เรียนเชิญครับ ผมคิดว่าแหล่งข้อมูล MedUMORE เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับ ซึ่งสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายในคนทุกๆทั้งประชาชนทั้งบุคลากรทางการแพทย์แล้วไม่ได้มีเฉพาะหมอจุฬานะครับ เราเชิญคนที่เก่งๆมาให้ความรู้ที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทางการแพทย์มันมีทุกสาขาที่จะช่วยทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นนะครับ ก็เรียนเชิญทุกท่านครับเข้ามาใช้ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะได้ประโยชน์จากแพลตฟอร์มนี้ครับ